ดีค่ะเดี๋ยวยายแมวทำน้ำพริกลูกขามเปียกนะคะ หั่นพริกสามขีดนะคะหัวหอม หัวเทียม หัวเทียมสองสองหัวนะคะใหญ่ๆแล้วก็หัวหอม ก็ประมาณขีดเหลือๆกุ้งแห้งสองขีดนะคะ ลูกขามนี่ยายแมวใส่ครึ่งนึงนะคะ แล้วก็หมูบดสามขีดแต่ยังไม่ได้บดตี ยายแมวจะบดพวกนี้ก่อน ปั่นนะคะ กุ้งแห้งนะคะ แต่ยายแมวปั่นนี่พลีหัวหอมหมดเทียมกุ้งแห้งแล้วก็ลูกขามก่อนนะคะ หมูยายแมวยังแข็ง เดี๋ยวยายแมวจะแหวนเอาไว้จะกินนะคะเดี๋ยวยายแมวจะทำน้ำผัดไทย ปั่นเลย แล้วก็รอหมูนะคะรอหมูหมูแข็งเดี๋ยวยายแมวกลับมาแต่ข้างนอกเดี๋ยวยายแมวทำ ยายแมวปั่นในนี้สองไว้ก่อน อ๋อ <coughs> ยายแมวปั่นเสร็จแล้วนะคะ หยาบหยาบเอาใจคิด ยายแมวไม่ก่อยกายแล้วพอยายแมวทำตัวนี้สามกลางนะคะบัดไส้บัดยายแมวรุด ยายแมวไม่ก่อยกาทำ เอานี้เสร็จแล้วนะคะรอปั่นหมู นี่ส่วนของหน่อหมูติดมันนะคะเดี๋ยวยายแมว จะปั่น สามขีดเลือนะคะ ความละเอียดเปือนนำก้านนะคะปั่นแกน กลัวมันนี่บัดกี่กลาดอยู่คนเดียวก็ ได้แล้วนะคะ เหยียบเปือนนำก้าน เอาได้แล้วนะคะ อืม ยายแมวใส่ไปทีเดียวเลย จ้ามมุนปัน จูดทุกคน อืม หมูเกือบเสขีดนะคะใส่เสร็จ เดี๋ยวเราไปปั่นกัน เสร็จแล้วนะคะ อันเปื่อยใหญ่แมวใส่ไป ลงไปปัดเลย น้ำตาลก็ใส่ประมาณน้ำตาลปี๊บก็ประมาณขีดนึงนะ แล้วก็น้ำตาลทรายก็ประมาณขีดนึง เกลือ เนื้อหมูกับเนื้อหมูติดมันนะคะไม่ได้เนื้อหมูแดงรวม หอม ความหอมก็มานะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ อันนี้แมวเติมน้ำตาลทรายไปแล้วนะคะกีดนึง เติมหมกก้ามไปสองจอนไม่เปรี้ยว อ่ะรสชาติได้แล้วนะคะ เปรี้ยวเค็มหวาน กำลังดี เดี๋ยวผัดแห้งกันให้เป็นน้ำลายใจได้เสร็จ น้ำพริกมะขามเปียกหมูสับอันหมูเป็นกินอยู่เลยยังไง
แล้วเจียว
เต้นูไม่เกลือเตด
นิดหน่อย
ทอดเกลือเตดเลยนะ
ใส่นิดอย่าใส่มากมันดำ ใส่รสเป็นนิดเป็นกัน
ถึงอะไรเลย
ซึ่งกา
คุยจำทอด ปัดเตยล่ะ
น้ำปลา
เอาเสร็จแล้วนะคะ น้ำพริก
หอมเจียวอันเจียวก่อนแล้วซึ่งกาเอาไปปั่น
ไม่ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยก็ได้ไปปั่นซึ่งรสเลยเสร็จ คนเลยเลยรสมันหอม ปรุงรส หวานไม่ใช่ คนทำมาเป็นเจอลูกกุ้งก้อยไหมลูกกุ้งก้อยตัวข้าว
อ๋อ
ต้องเอามาปั่นใส่ไปในนึ่งกับน้ำคนเจอกุ้งคนก็ได้ ซึ่งเส้นนั้นต้องจ่ายเส้นสีไม่โกด
เส้นจันทร์ลาดไหนโยงกันด้วย
เส้นในนู้นมันมาเป็นซองเป็นตุ้งมันตุ้งที่แดง เส้นมันจะเหนียวเลย เวลาเป็นพัดเป็นพัดใส่ไข่ก่อนใส่ไข่ล้ำ ก็ใส่ไข่ล้ำมันถ้าว่าตาดีๆไม่ติดตามันแห้งแล้วก็ไข่เลย
เสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกมะขามเปียก
ไข่ต้องมานะ
ไม่เลย เดี๋ยวมาดูนะ แต่หนึ่งเก้าห้าหก แปดหนึ่งเก้าห้าหก